ได้บ่
มา มา แม่แอน มา มา เอ้า ของเฮาอย่ายอมแพ้ครับ
เอาแม่สีไปเด่นนำเขาซะ แม่สิได้คือกันคนละครึ่ง เร็วๆ เร็วๆ แม่สีไปเด่นนำพ่อพี่สิได้คนละครึ่ง
เอาแล้ว
เออ สิได้คนละครึ่ง
เฮ้ย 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 พ่อใหญ่พี่ก็รับตังค์แน่
โอ้ย คักเลยว่ะ เฮ้ย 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 มือก็จะไปตำเลยเด้อ พ่อใหญ่พี่เอ้ย เฮ้ย มือส่วนหน้าส่วนหลังอยู่ นั่น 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 เฮ้ย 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 เอาห้องปอห้องปอนะครับ ฟิชเจอริ่งกันนะครับ เฮ้ย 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 นั่น นั่น
เออ ฟ้อนงามๆ แม่เฒ่า แอวอ่อนๆ แม่หน่อย แอวอ่อนๆ เอาคู่พ่อทองคำเด้อค่ะเด้อนี่ เออ นั่นน่ะ เฮ็ดคือพ่อพดน่ะนะ ว่าไงครับอ้วน เอาฮึด ฮึด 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 ฮึบ เอาดึง ฮึบ ฮึบ เอาฮึบ ฮึบ ฮึบ เออ เออ สู้ไผวะ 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 พุ่นเลือดลักกำมัดใส่ละพุ่น เห็นบ่ เห็นบ่ดาว เฮ้ย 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 เลือดลักวะ สายตูด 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 เออ เลือดลักสายตูด สายตูด สายตูด เลือดลักเบ่งอึแม่อืด อืด เลือดลักอืด ปล่อยให้ออกก่อนเด้อ เออ อย่าหันดากไปหาพี่ปีเด้อ พี่ปีสิจัดการให้เด้อ เดี๋ยวพี่ปีสิเก็บให้เด้อ นางฟ้า นางฟ้าคุกเข่าเอาอีหยังนางฟ้า นางฟ้าเอ้ยอ่ะหมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนเลิบเลิบหมุน เลิบหมุนหมุนเลิบหมุนหมุนหมุนเออหมุนหมุนเลิบเออหมุนหมุนหมุนเออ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 อีหยังล่ะนี่อันนี้อีหยังกันนี่ เอาเลิบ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 เอาเลิบเต้นแล้วเอาเลิบโชว์แล้วเอาเลิบโชว์แล้วเลิบเลิบโชว์แล้ว
สองอันอันละ50บ่แม่น อันละร้อย
เลิบโชว์แล้วเอาเลิบโชว์โชว์ เอาบะเอาบะเอาบะ โอ้เลิบเด่นแล้วเลิบเลิบเลิบเด่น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  พูนหยอกกันกับผู้เบาเลิศแล้วตั้งผีอิจฉาตั้งผีอิจฉาเฮ้ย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  ไว้ขอไปค่ะ ฝุ่นไง เล็กหน่อยเล่นฝุ่น
ใหญ่มาได้เฮ็ดเวียกแล้วมันจะได้เป็นแม่ข่อยมันจะได้เฮ็ดเวียกทุกอย่างในเฮียน เอาว่ามันก็บ่แม่นอาการจังซี่นะโอ้บางทีใครมันจะไปเก็บ
เลิศลัดเฮ็ดหยังเลิศลัก เลิศลัก หยอกพ่อตาพริก
มันนี่ก็บอกน้องเพื่อนต้องทิ้งดู กินนอนลงมันคอยลงคอยลงคอยลงเออ
เป็นไงนะสมุนต้มน้ำร้อนในกินก็ไม่อยากกินได้เขา
อ้วนเอ้ยอ้วนอ้วนหาหมูเล่นละอ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วหันไปหยอกกับทาปีแล้ว
เอาหนูไปแม่สาร เป็นไรตอนที่ว่าแม่ไปเนี่ย เขาอยู่กับพ่อสอง
จะมาจุบกันหน่อยเรามาจุบกันหน่อยใช้ไฟใช้ไฟ
ถ้อยคำเสกสรร ที่พันละนาเปรียบเลย แดนไหนอื่นหมื่นแสนบ่แม้นได้เลย เท่านี้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเปยงามนั้นได้นะ หากใครแม้นได้ไปให้เห็นสักครา เขาคงจะจำติดตา ปิงอุลามิเคยเสื่อมคลาย คู่เวียงพิงคือปิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมทราม ช่างงามชื่นใจบ่วาย น้ำใสเด่น มองเห็นจนชื่น
ข่อยมีของดีอยู่ในมือเนาะมีเพชรอยู่ในมือ
น้อยแต่ผู้เกิดใจ อยู่ในทารานาชม ช่างพาปัน นั้นชวนฉันชื่นชมฉันพลอยคลายความโศกตรม นั่งชมน้ำปิงสุขใจ เบื่อลำน้ำเฮาไปแอวดอยผาเงือบชวนเพลินใช่น้อยแอวดอยเสียเพลินกะไร
เอ้ย เบิ่งพ่อเพิ่นพุ่น
มีน้ำตก
ที่เพิ่นร้องเพลงได้พุ่นเฮ็ดมือเพิ่นพุ่น
และนกบินล้อมก้องไผ่
เอ้ยพุ่น
ยินเสียงมันแล้วสุขใจ
โอ้โหเพิ่นจะได้ลงถังอีกที่นั่นน่ะ
สุขใดบ่มีเปรียบปาน
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ลูกคอลูกคอ
โอเวียงพิงแม้นฉันจากไปแสนนาน แต่ความหมุนเวียนแห่งการ
มวยของเฮาคือจังนั่ง สลอสเล
บ่ได้ทำให้ข้าลืม
ฟังเขาก่อนติ โอ้ยระวังใจขาดเด้อตาเด้อเลย
โอ้สวดสวดสวดสว ด
พอดีจะตีกันด้วยนะ
อืม
เอาไปเอามาโรงเรียนเฮาสิเป็นนักร้อง
เบื่
เป็นเมิร์ดก็เป็น
อลำน้ำเอาไปแอวดอยผาเงือบชวนเพลินใจน้อยแอวดอยเสียเพลินกะไล
โอ้ยไปบังกล้องข่อยเว้ย
มีน้ำตก และนกบินล้อมก้องไผ่ ยินเสียงมันแล้วสุขใจ สุขใดบ่มีเปรียบปาน โอ้เวียงพิงแม้นฉันจากไปแสนนานแต่ความหมุนเวียนแห่งการ
โอ้ยบาดนี้พี่ข่อยหนีไปฟังตาพิกร้องเพลงเบิด
บ่ได้ทำให้ข้าลืม โอ้
โอ้
ย
สวดสวดสวดสว
ขอบคุณครับ
ดเสียงดีคัก
ขอบคุณครับ
เหงาเพียงใด นกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสวง
นี่ หนาวบ่พญายเรินเจ้าอ่ะ
นกจ้า อย่ามาเย้ยค่อยมีคู่ควง ไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไม่ คืน ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอตัวฉันยิ่งตมคมคืน เสียงกิ่งเจียดแก้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่น แต่คอยกับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง นกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวังอย่าเกลียดชังให้น้องผ่านไป
โอ้ ทั้งฮ้อง ทั้งร้องเพลง ทั้งไห้ครับ เอฟซี ไห้เอาหยาดสิ
ไห้อยากได้แล้วเนาะ เพราะครับ เพราะครับ ขอบคุณ
อันโอ ตัวฉันยิ่งตมขมขื่น
ให้เลิศกินนำแน่พ่อ ให้เลิศกินนำแน่
เจ้าคงจะชื่น แต่ข้อยกลับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง
นกน้อยให้นกใหญ่นี่ นกใหญ่ นกใหญ่บ่
นกน้อย
เดี๋ยวฟังเพลงก่อนพี่ตุ๊ก ขอบคุณมากครับ น้อง
ฝากคำข้อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อยากจะชัง ห้องขอฝากคำ
เย้
เย้